อ่ะวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็วันนี้ต้องบอกว่าอบอุ่นมากมีแฟนๆมาเต็มเลย แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบทานอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผมของงานยิ่งใหญ่นะของรสดีซุปก้อนฮอตพอตรสซุปหม่าล่านะครับผมที่จะบอกว่าบรรยากาศนะครับทั้งรสดีทั้งคนเนี่ยฮอตจนแบบฮอตจนอยากจะ ละลายละลายเลยครับ
ถ้าถามถึง skill ในการทำอาหารต้าห์อู๋ให้ตัวเองกี่คะแนน
อุ้ยผมว่าผมพัฒนาเยอะมากเลยนะ จากแบบทำจนตัวเองเข้าโรงพยาบาลจนทำเป็นแล้วอะ
หมายถึงคือทำแล้วกินไม่ได้เหรอ
ผมเคยเข้าโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำอันนั้นคือทำเล่นแต่ว่าผมว่าตอนนี้ผมทำได้ทำอร่อยด้วย ถ้าใครติดตามผมจะเคยผมทำอาหารจริงๆจังค่อนข้างบ่อย
แล้วอย่างตอนนั้นที่ไปเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าทำเมนู
ทำเล่นครับเป็นรายการแล้วเราก็คิดว่าเราอยากทำให้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญมันไปล้างกุ้งที่ดันไม่สะอาดมากแล้วมาสับผักต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่าท้องเสียนิดหน่อยครับ
แล้วเมนูที่อร่อยที่สุดที่เราทำนะตอนนี้
ที่จะต้องขาย
ตอนนี้เหรอครับผมว่าน่าจะเป็นข้าวผัดหม่าล่าครับ คือมันเป็นการผสมผสานจากการทำปกติผมชอบทำแกงจืดนะฮะแล้วตอนนี้ผมสามารถเอารสดีเนี่ยเข้าไปใส่ เอาน้ำเนี่ยตักผัดกับข้าว พระเจ้าเธอพูดตรงอร่อย
อันนี้มีคนชิมหรือว่าเราชมเองว่ามันต้องอร่อย
จริงๆแล้วมีคนทำให้ชิม
อ้าว
อ้าวอุ้ยใครทำอ่ะ
อาเชฟครับ
จบเลยจบเลย
แสดงว่าเราเข้าครัวบ่อย
เข้าครัวบ่อยถ้ามีเวลานะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ฟิตมากๆเลยครับก็จะแบบว่าตื่นเช้ามาทำกับข้าว ตื่นมาหุงข้าวหุงข้าวเสร็จไปเดิน เดินเสร็จปุ๊บพอข้าวจะสุกแล้วก็มาทำอาหารแล้วก็กินก่อนออกมาทำงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
คือแบบนี้ช่วยได้เยอะไหมเพราะเราบอกว่าไม่มีเวลาเนอะแต่ถ้าเราอยากกินปุ๊บก็ฉีกซองก็
ผมว่ามันช่วยได้เยอะ อันนี้คืออย่างผมเองอ่ะเราเป็นคนทำอาหารใช่ไหมครับ ในการจะเตรียมอะไรสักอย่างหนึ่งเครื่องมันเยอะมาก โดยเฉพาะหม่าล่าเนี่ยมันเป็นอาหารของที่เป็นอาหารของจีนเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสูตรของเสฉวนด้วย ถ้าเราทำอ่ะเราเตรียมอะไรบางอย่างก็ไม่เหมือนหรอก แต่ว่าทางรสดีอ่ะคือเตรียมเอาไว้ให้แล้วคือใส่ไป2ก้อนในหม้อหนึ่งหม้อคืออร่อย แบบเขาเรียกว่าอร่อยฟินเหมือนกินที่ร้าน
แสดงว่าก้อนเดียวเอาอยู่
ใส่ไป2เลยครับ นี่เป็นสูตรของทางนี้ฮะ ใช่ไหมฮะ ใช่
งานยิ้มแล้ว อ่ะฝากถึงแฟนๆก้อนเดียวเอาอยู่หรือสองก้อนก็เอาอยู่
อุ้ย2ก้อนเลยครับ2ก้อนนี่คือแบบว่าได้1หม้อใหญ่ๆเลยนะครับ ก็กินด้วยกันได้หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้กินอร่อยฟินกินที่ร้านกินกับคนที่ครอบครัวกินกับเพื่อนที่บ้านเลย
เมื่อกี้เห็นเล่นเกมกับแฟนๆด้วยเป็นไงบ้าง
ครับก็สนุกครับเราแฟนไม่ได้ตอบกับพวกเราเลยเพราะว่าผมมาชิงตอบไปก่อนแล้ว แต่ผมเชื่อว่าแฟนเขาน่าจะตอบตรงใจตรงผมได้นะคือถ้าเขาตอบของเขาอ่ะ เขาก็น่าจะตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่าเกมแบบนี้คือเราเล่นกันบ่อยผมว่าเขาน่าจะพอเดาออก
เขารู้ทางเราแล้วเหรอ
ผมว่ารู้นะทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเลยนะแฟนคลับในชีวิตผมตอนนี้
มันทำให้เราครั้งหน้าเราต้องเปลี่ยนไหมว่าทำยังไงก็ได้ไม่รู้ทาง
ผมเริ่มแล้วผมเริ่มชอบอย่างอื่นแล้ว
เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วภูเขาทะเลผมจะเริ่มตอบเป็นอย่างอื่นแล้วถนนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ได้เหรอ
เปลี่ยนเวเล่นเกมเขาเริ่มรู้ทันพวกเราแล้ว
อ๋อ อ๋อก็มีมันซ้ำเหรอแสดงว่าปีหน้าเจอใหม่แน่นอน
ใช่ มีมนะฮะ
เออมีใหม่ๆ
ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ไงเหมือนกันครับอันนี้ต้องชื่นชมแฟนคลับมากกว่า
เออจริงๆเขินไหมเวลาเราเล่นอะไรไปเราก็ชอบเอาจับไปเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ฝนตกแล้วฮะหรือว่า
ไม่เป็นไรซับหน้าได้ซับหน้าได้กันเองเราไปกันเองเพราะว่ากินหม่าล่ามาแล้วมันร้อน
อุ้ย ขอบคุณครับ
มันฮอต
ใช่วันนี้ค่อนข้างเข้าธีมอันนี้จริงๆไม่ใช่เหงื่อแต่เป็นเอฟเฟกต์ครับที่เตรียมเอาไว้
อ๋อ
ปล่อยหยดเป็นเวลา
ลูกค้ารักเราเนี่ยหม่าล่าตลอดเลเวล
เออ
เออ เป็นไงบ้างเวลาพอมันเป็นมีมในอย่างเงี้ยเราชอบหน้าเรามาตอนที่เขาแคปไปเป็นมีมอะ
คือจริงๆผมว่ามันตลกแล้วมันก็น่ารักดีผมก็เขินๆเลยผมรู้สึกว่าถ้ามันผ่านหน้าไทม์ไลน์ใครแล้วทำให้เป็นแบบเป็นความสุขของเขาในวันวันหนึ่งอะผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะถ้าเราไปเป็นความสุขของเขาเลย
แต่อย่างบางมุมมันก็อาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่ชอบก็ได้มีมั้ย
ไม่มีผมชิลผมเป็นคนตลกอยู่แล้วเขาคืออันนี้มีคนสอนมาว่าแบบ คนตลกมักได้แฟนหน้าตาดี
อ่า
ผมเลยออกแนวไปเวตลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอาเหรอแล้วมันได้ผล
อันนี้ป้าสอนมาครับ
เออมันได้ผลมาพอตลกเรื่อยๆมาตั้งแต่ท้าสอนมาเนี่ย
ผมรู้สึกว่า มีความสุขแล้วกันคนรอบข้างมีความสุข
เอ้าทำไมตัดจบกันที่นี่ล่ะลูก
เดี๋ยวขอต้องในอนาคตต้องดูว่าประสบผลสำเร็จหรือเปล่า
อ่า เออจริงๆมีของเราก็เห็นในแอปพลิเคชันหนึ่งเออมันมีเห็นรูปเงารูปเราแบบเป็นเหมือนทำพระ
เหมือนพระเหรอครับ
เห็นไหม เออใส่กรงใส่กรอบเอารูปเราเออเป็นมีมอะไรเงี้ยเออเห็นไหม
อ๋อเลี่ยมทอง มีครับมีหลายอันเลยครับเอาไปตัดหน้าไปเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับทั้งที่แบบว่าหน้าเราแต่งเมคอัพเต็มขนาดนั้นแล้วก็แบบว่าเอาเราไปเลี่ยมทองเลี่ยมกรอบเลยผมรู้สึกว่าถ้ามันทำให้เขาแบบมีความสุขกายสบายใจก็ยินดีด้วย
เออ อยากรู้ว่าคุณสมบัติในการใส่แล้วมันจะได้อะไร
ผมก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่มีดวงไม่มีโชคสักเท่าไหร่คือถ้าใส่เข้าไปเนี่ย
เออ
แป๊บนึงพี่อู๋แป๊บนึงกินหม่าล่าก่อนพัดลมมันเข้ามา
ขอโทษครับ
เออ
นิมนต์ต่อหลวงพ่อ เหรียญเราอ่ะ
คือผมก็ไม่รู้ว่าแขวนหัวไว้ทำไมแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของ
เออ
ความพยายามครับ
อ่า
อย่างน้อยวันนี้คุณสอบไม่ได้ หน้าผมจะเตือนคุณว่าถ้าคุณมั่วเนี่ยคุณสอบไม่ได้แน่นอน
อ่า
พุทธคุณของเรามีอะไรบ้างรุ่นเราเนี่ย
ดวงไม่มีครับเพิ่งวินาทีนี้เอาแล้วกัน
อ่า
อ๋อพุทธคุณเรา
ใช่พุทธคุณผมเองครับ
คิดว่าจะเปิดเช่ามามีรุ่นเงินรุ่น silver รุ่น gold มีไหม
อันนี้เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตจะทำออกมาขายเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มีน้ำหอมครับ
นี
เมซงราวที่กำลังจะเปิดตัวแล้ว
่ อืม
ที่ต้องบอกเปิดตัวแล้วกำลังจะปล่อยให้ทุกคนได้ซื้อกันภายในเร็วๆนี้
อ๋อ อะไรแล้วสรรพคุณน้ำหอมยังไงฉีดปุ๊บ
มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มันจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า
ได้แน่
เขามันคือ Maison Brown นะคือบ้านของเรา มันคือเวลาที่มาได้มา spend ด้วยกัน มันคือกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละ กลิ่นของ hour and minute นะครับก็เป็นที่ผมทำกับน้องออฟโรด
ทำคู่กัน
ใช่ครับเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราได้อยู่ด้วยกัน
อะไรเหมือนทำให้เราผุดโปรเจกต์น้ำหอมขึ้นมา
มันเหมือนกันจริงๆแล้วผมก็คุยกับน้องแหละว่าเอ้ยจริงๆเราอยากทำอะไรสักชิ้นสักอันหนึ่งขึ้นมาเป็นของพวกเราเองสองคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คงไม่ได้มีแค่อย่างเดียวก็ในอนาคตก็จะมีต่อๆไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ขอแบบพัฒนาไปก่อนตอนนี้มันเป็นน้ำหอมแล้วต่อไปก็คงมีอะไรที่มันแบบง่ายๆที่ผมรู้สึกว่าตัวเราเองใช้ในทุกๆวัน ถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งบางอย่างที่เราใช้เองในทุกๆวันได้แล้วเรารู้สึกว่าเราทำกินเองได้แล้วมันดีอ่ะเรา R&D มาอย่างดีอ่ะเราก็อยากจะทำให้ทุกคนได้กินด้วย
เอาจริงๆมันตกลงกันยังไงเพราะว่าต่างคนต่างชอบคนละอย่างหรือว่าชอบเหมือนกัน
มันก็ทำสองอย่างเลยครับ
ทำสองกลิ่นเลยเหรอ
ทำสองกลิ่นครับ
คนละกลิ่น
ใช่ครับ hour กับ minute ครับ
อ๋อ
ก็คือการตลาดไงก็ต้องซื้อสักสองขวด
ใช่
โอ้โห
ไม่คุณเรื่องขายทำไม
จะ ขายสองขวดก็จะเราก็จะได้ margin มากขึ้นไงครับ
อ่า
นอกจากขายของจนการตลาดอีกคือวางแผนเลยเรียบร้อย
อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นเศรษฐศาสตร์กับการเงินครับมันก็ช่วยกันเลย
ราคาจับต้องได้แน่นอน
ผมว่าจับต้องได้ ตอบแบบมั่นใจจับต้องได้ครับ
เออ
เออ
จะ
ไม่ได้ก็ต้องได้อ่ะ
<laughs> จะได้เห็นกันเร็วๆนี้ไหม spoil หน่อยได้ไหมเมื่อไหร่
ใกล้ๆแล้วครับใน plan นี้ก็ใกล้ๆแล้วครับผมภายในปีนี้ก็จะได้เห็นกันแน่นอน ปีหน้าได้มีน้ำหอมเราเป็นของตัวเองแน่นอน
เรื่องแฟนมีที่เราไปเป็นทีมงานให้เขา
<laughs>
มันได้ค่าตัวเยอะไหมในการเป็นทีมงานครั้งนี้
ค่าตัวไม่ได้หรอกผมว่ามันเอาพูดจริงๆนะมันคือเราในงานแฟนมีตอะมันไม่สามารถได้แบบบินไปได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยู่ว่างๆเราจะนอนอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบต่างคนต่างคนก็อยากต่างไปเจอไปดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีส่วนในส่วนที่เราสามารถช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับในวันที่เราไม่ทำงานเราก็คือคนคนนึงอ่ะเป็นหนึ่งในครอบครัวของทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปช่วยดูตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรช่วยได้ก็ช่วยไม่เหนือบากกว่าแรง
พอแปะป้าย staff แล้วเราต้องทำอะไรบ้างหน้าที่เรา
ก็จริงๆก็มีอันที่ออกไปเห็นข้างบนแล้วแต่ว่าข้างหลังก็มีแบบไปช่วยคัดของเอาของกลับไปที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างที่เพราะว่ามันก็จะต้องมี benefit ระหว่างนั้นก็จะหลายชั่วโมงแล้วก็เคลียร์ของกลับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบกลับไปจะไม่วุ่นวายเคลียร์ของเสร็จก็ไปแกะของแล้วก็แพ็คใส่กระเป๋า
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมหรือว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
จริงๆอ่ะมันอันนี้เป็นครั้งแรกที่แยกกันทำเพราะปกติเราจะทำงานคู่กันตลอดแต่ว่าครั้งนี้ต่างคนต่างว่างไงครับก็เลยผลัดกันทำครับ
แล้วเป็นไงบ้างพอเราเห็นหลังเวทีและเห็นน้องเขาอยู่หน้าเวทีเรามองจากข้างหลังเวทีรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ดีใจครับเพราะว่าเราได้ขโมยของน้องอย่างเดียวเลย
อ๋อชอบตรงนี้เป็นมิตรอ๋อไม่ใช่
เราเล่นครับก็ดีใจครับเพราะว่า ผมต้องบอกว่าการไปแฟนมีตในรอบปีนี้ค่อนข้าง มันค่อนข้าง fulfill
อืม
คือแบบพูดแล้วยังรู้สึกสิบดีใจเลยเพราะว่า มันเหมือนจากปีที่แล้วที่เราไปเมืองไปมาเก๊าไปฮ่องกงมันบัตรมันยังไม่ได้เต็มขนาดนั้นเราไปเวียดนามมันยังก็มีแฟนคลับที่ support เราแต่ว่าในณปีนี้คือมันประกาศโซเอาด้วยบวกกับ มีแฟนๆที่แบบเราไม่เคยเจอด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นแฟนจากประเทศจีนมาด้วยอย่างเงี้ยแฟนจากต่างประเทศ แม้แต่กระทั่งแฟนๆจากกัมพูชาอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเราโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะมีคนมารักมา support เรามากขึ้นอีกแล้วนะมันเลยทำให้เราแบบมีแรงในการที่จะไปทำงานอื่นๆต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างนี้พอไปดูแล้วพอมาถึงเราเดี่ยวแล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าถึงคิวเรา
เดี่ยวใช่ไหมครับก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยครับผมเตรียมแบบไปเจอแฟนคลับอย่างเดียวเลยแบบอยากจะ
เออ
spend time กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเห็นเราอ่ะ ในมุมมองของเขาอ่ะเขาเห็นเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเองเราคลุกคลีกับโซเชียลเราคลุกคลีกับแฟนคลับไทยเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างสอดส่องชีวิตแฟนคลับไทยแต่ว่าแฟนคลับจีนเราสอดส่องชีวิตเขาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับโซเชียลเขาแต่ผมขอเวลาอีกไม่นานแน่นอนผมจะแบบว่า ช่ำชอง
อ่า
แน่นอนครับ
แต่ต้าห์อู๋เห็นที่น้องโพสใช่ไหมเรื่องที่แฟนคลับนิดนึงตอนสนามบินเป็นยังไงบ้างเราได้คุยกับน้องกันยังไงบ้าง
ครับ อุ้ยจริงๆจริงๆอยู่หลังจากนั้นนะอยู่ในเหตุการณ์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือหลังจากนั้นด้วยนะครับแม้แต่กระทั่งตอนที่กาดยังไม่รู้คือเราไม่ได้ออกมาปกป้องพูดในอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันเนาะจากคนที่ทำงานนะครับเขาเองก็ไม่เคยเจอเราเราเองก็ไม่เคยเจอเขาอะไรเงี้ยผมว่าจุดประสงค์มันคือการทำงานนั่นแหละครับจุดประสงค์น้องเองน้องก็เป็นคนไม่รู้ด้วยน้องก็ แล้วต่างคนต่างแบบพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วต่างคนก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าและอีกอย่างหนึ่งที่กาดอ่ะเขาก็มาหลังจากนั้นเขาก็ดูแลเราอย่างดีแล้วก็เห็นว่ามีออกมาขอโทษด้วยสุดท้ายแล้วมันคือการทำงานด้วยกันนะผมว่าผมพูดตรงๆแบบไม่ได้มีฟิลเตอร์หรือไม่ได้อยากปกป้องหรืออะไรเลยผมว่าเขาไม่มีเจตนาจริงเพราะว่าเขาเองก็ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันคือช่วงแบบ
อืม ชุลมุนอ่ะแบบว่าเร่งรีบ
เฮ้ย เฮ้ยจับไปแล้วเฮ้ยยังไงไอ้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่
อ่ะ มันก็แค่แป๊บเดียวในช่วงเวลาแค่ช่วงเสี้ยววินาที
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพูดในมุมจริงถ้าเขาจะฉวยโอกาสผมว่าเขามีเวลาให้ฉวยโอกาสกว่านี้เยอะ
เขาอยู่ตัวติดกับเราเขาต้องดูแลเรา
ครับผมแบบไม่ต้องห่วงแน่นอนถ้าเขาแบบถ้ามีคนมาฉวยโอกาสผมไม่น่าปล่อยไว้อยู่แล้ว
อ่ะซีรีส์สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง teaser หลายคนแบบว่าพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ลุ้นเออ
on air
นี่
ยังไงทำไมอ๋อปืนอ๋อเป็นบอดี้การ์ดอ๋อนี่ไงซ้อมแล้วได้เล่นในละครแล้ว
เขาเป็นบอดี้การ์ด
ใช่ครับไม่น่าเชื่อ
ไม่ โอ้ไม่น่าเชื่อด้วยเอาปืนนั่นปืนเหรอปืนเก็บ
ครับ เหน็บ ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เอาปืนโอเค
ก็คือเป็นซีรีส์ที่ได้คอนเซ็ปต์มาแล้วนะครับก็เป็นเกี่ยวกับบริการดกับคุณหนูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวส่วนเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ระหว่างพัฒนาครับพวกเราเองก็กำลัง work กับตัว character ด้วยตัวบทซีรีส์เองก็กำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยแต่รอบนี้คือเห็นได้ยินเขากระซิบมาเขาบอกว่าเรื่องใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
เอ้า ก็คือจากผู้ชาย100 ปีจะมาเป็นบอดี้การ์ดมันต่างกันเยอะไหม
เป็น น่าจะเป็นผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนะด้วย character ด้วยแต่ว่า character เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอน คือใน3เรื่องอะไม่ซ้ำกันแน่นอนตัวออฟโรดเองก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วก็เป็นทรงผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนอีกตัวต้าห์อู๋เองก็อาจจะเปลี่ยนอีกอาจจะกลับไปไว้ผมสั้นก็ได้หรืออาจจะไปเป็นบอดี้การ์ดผมยาวแบบพี่โป่งก็ได้หินเหล็กไฟ
อะไรนี้ก็คือถ้าเป็นมีถักเปียมั้ยถ้ามันไว้ผมแบบพี่โป่ง
อันนั้นไม่แน่ครับ
อ๋อมีถักเปียด้วย
เป็น feel แบบว่าตะบัดเปียมาแล้วก็อุ๊ย
เอาให้หมดนะ สะบัดไปเอาเปียฟาดหน้าเอานะ
อันนั้นมันดูบู๊ไปนะครับ
digital footprint นะ พูดแล้วนะ
ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาแล้วกันครับ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าถ้าสมมุติมันไว้ยาวเราก็มีโอกาสแบบว่าเอ้ยเผื่อแชมพู
เออ
เข้า
เข้า
เข้าดีกว่าเพราะผมเริ่มขาดแล้วฮะ
เออเพราะผมเริ่มยาวแล้วเริ่มยาวแล้ว
สุดท้ายแล้วมีอะไรขายงานเพิ่มไหม
ก็ฝากด้วยนะครับผมก็เดือนหน้านะครับทุกคนซิงเกิลผมจะออกแล้วในที่สุดต้าห์อู๋จะได้กลับมาเป็นนักร้องแล้วนะฮะ
หมดแล้ว โอ้โห นาทีไม่ซ้ำกันสักเรื่องเลย
ใช่ครับฝากด้วยนะครับเดือนหน้าซิงเกิลผมจะออกแล้วนะครับทุกคนผมฝากพี่ๆช่วยเต้นให้ผมด้วยนะครับไม่เอางี้พี่ๆไม่ต้องช่วยอะไรก็ได้ช่วยเต้นนะ
ว้าย
เกือบเต้นไปแล้วด้วยเมื่อกี้
มันเป็นแนวแบบออกมาเต้นเลยเพลงนี้
อ๋อ
มันเลยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าร้อง
ไม่ใช่คนละเพลงคนละคนคนละคน คนละคน
ไม่แบบเป็นเพลงแนวแบบเต้นเลย dance เลย
ใช่ครับก็ เอาเป็นว่าสะใจทุกคนแน่นอน มันเกือบจะหลุด spoil หลายๆรอบแล้ว
เกี่ยวอะไรกัน
แล้วก็วันที่ 28 พฤศจิกายนครับ
อืม
404 สุขีนิรันดร์ดันลันต้าห์อู๋แบบเสียฟอร์มทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้ มันสะใจคุณแน่นอน ครับความหล่อความเท่ที่สะสมมาผมทิ้งไปเพื่อสิ่งนี้เลยฮะ
นี
ที่ผ่านมาคือขายเท่มาโดยตลอด
่
ผมก็พยายามขายเท่มาตลอดครับมันดันกลับมาล่องตัวเองเสมอ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับสัปดาห์ก่อนจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ต้องถามเลยครับ
นี่